ตาติ กายเยนะวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ สังโฆปฏิคันหตุอัจจยันตัง ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น การัมตะเรสังวริตุงวสังเค เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในกาลต่อไป
การสวดมนต์ย่อๆ ก่อนที่จะเริ่มปฏิบัตินะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย ตามลำดับ ขั้นตอนที่ทางโครงการกำหนดเอาไว้ให้นะก็จะเป็นการ รับศีลห้าภาวนา